สวัสดีครับ ผมบัญชาเหล็กคงนะครับจาก Canon Thailand นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักเครื่องพิมพ์หน้ากว้างของ Canon ในตระกูล imagePROGRAF นะครับซึ่งมีทั้งในเรื่องความละเอียดและเทคโนโลยีที่น่าสนใจ นะครับวันนี้ก็จะทำให้ทุกคนได้ทราบว่าทำไมเราถึงต้องมีเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง imagePROGRAF ของ Canon กันครับ สำหรับเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง imagePROGRAF ของ Canon นะครับซึ่งเป็นเครื่องพิมพ์หน้ากว้างระบบ Inkjet Indoor นะครับซึ่งตอบโจทย์งานพิมพ์ที่หลากหลายตั้งแต่งานแบบแปลน Drawing จนถึงงานโปสเตอร์และภาพถ่าย นะครับและมีขนาดหน้ากว้างเครื่องตั้งแต่หน้ากว้าง 24 นิ้วนะครับซึ่งเราจะคุ้นกันในขนาดกระดาษประมาณ A1 จนถึงหน้ากว้างที่ 60 นิ้ว ซึ่งก็จะใหญ่กว่าขนาดกระดาษที่ A0 ระบบหมึกในเครื่องพิมพ์ที่เป็น Inkjet Water Base หรือว่าเป็นเบสน้ำเนี่ยจะมีระบบหมึก 2 แบบนะครับก็คือหมึกที่เป็น Dye Base แล้วก็หมึกที่เป็น Pigment นะครับสำหรับหมึก Dye Base เนี่ยจะเป็นหมึกที่ตัวหมึกไม่กันน้ำใช้ในเครื่องพิมพ์ขนาดเล็กที่ใช้ตามบ้านนะครับส่วนระบบหมึกที่เป็น Pigment เนี่ยคุณสมบัติที่เด่นก็คือจะเป็นหมึกกันน้ำนะครับให้ความเข้มข้นของหมึกที่สูง แล้วก็ใช้ในเครื่องพิมพ์ที่เป็นระดับมืออาชีพ หรือเครื่องพิมพ์หน้ากว้างของ Canon imagePROGRAF นี่เองครับ สำหรับตัวเทคโนโลยีหมึก Lucia TD นะครับอันนี้จะเป็นระบบหมึกที่ใช้ในเครื่อง Canon imagePROGRAF TA และ TM Series นะครับตัว Lucia TD เนี่ยจะมีความเข้มข้นของหมึกที่สูงนะครับใช้ระบบหมึกดำ Matte Black และ Photo Black นะครับรวมถึงสีหลัก CMY นะครับเพราะงั้นได้ทั้งในเรื่องความคมชัดและความดำสนิทของเส้นงาน Drawing แบบแปลนนะครับกันน้ำทุกสีนะครับแล้วก็ยังให้ความสดใส ได้ตั้งแต่การพิมพ์กราฟิกบนกระดาษธรรมดาจนถึงการพิมพ์กราฟิกที่เน้นสีที่สดใสขึ้นบนกระดาษ photo หรือกระดาษพิมพ์ภาพด้วยครับ สำหรับหมึก Lucia Pro นะครับอันนี้จะเป็นตัวหมึกที่ใช้ในตัว Canon imagePROGRAF Pro Series นะครับก็จะมีทั้งระบบที่เป็น 8 สีและ 12 สีนะครับสำหรับ Lucia Pro เนี่ยนอกจากหมึกจากกันน้ำในทุกเฉดสีแล้วเนี่ยยังมีหมึกสีพิเศษเพิ่มขึ้นมาจากสีหลักที่เป็น CMY นะครับเช่นสีแดงนะครับสีน้ำเงินนะครับสี Photo Magenta Photo Cyan นะครับแล้วก็ยังมีระบบเฉดสีขาวดำถึง 4 เฉดเพราะงั้นให้ความสมบูรณ์ในการพิมพ์ภาพถ่ายทั้งงานสีและก็งานขาวดำนะครับรวมถึงการใช้งานบนวัสดุที่นอกเหนือจากวัสดุที่เป็นกระดาษทั่วไปได้ด้วยครับ ครับสำหรับตัวหมึก Fluorescent หรือเทคโนโลยี Fluorescent เนี่ยใน Canon imagePROGRAF GP Series นะครับจะเป็นหมึกสีใหม่ที่มาเพิ่มในช่วงการพิมพ์ให้มีสีที่สดใส และการหมู่สีของการพิมพ์ที่มากขึ้นนะครับเหมาะกับงานออกแบบงานพิมพ์โปสเตอร์สมัยใหม่นะครับรวมถึงงานออกแบบที่ใช้ชุดคู่สีแพนโทนที่ต้องการความเที่ยงตรง และการพิมพ์ในสีที่มีความหลากหลายสูงกว่างานพิมพ์ทั่วไปครับ ครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็ได้เห็นและก็ได้ทราบรายละเอียดของเทคโนโลยีของหมึกพิมพ์นะครับของเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง Canon imagePROGRAF ในรุ่นปัจจุบันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของเทคโนโลยีอื่นๆนะครับในเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง Canon imagePROGRAF นะครับถ้าท่านใดสนใจอย่าลืมติดตามและ Subscribe นะครับช่อง Canon Thailand นะครับแล้วก็ตามไปชมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ
Canon, delighting you always.